เสียบ โอ้ยเกือบไปแล้ว
เฮ้ยดูหนังหน่อยดีกว่าเฮ้ยลูกดอ
เสี ยบ
ไม่เล่นของเล่นจะแย่อย่างนี้เนี่ยมันลกเว้ยเล่นแล้วก็ไปเก็บแล้วฉันจะนั่งตรงไหนเนี่ย
โอ้ย นั่งนี่ก็ได้ เสียงดังอะไรกันไม่รู้
ดูทีวี
มันไม่เด้งว่ะ เล่นอันนี้ดีกว่า เฮ้ย ปานเพิงขบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงนั้นเส้นขอบฟ้า
เฮ้ย หยุดเลย แก เล่นดีๆเลยวะฉันจะดูทีวี
เล่นนี่
เล่นอย่างอื่นเลย
เล่นอันนี้ละกัน มัน ทหารมัน
แกเล่นนี่มันบังทีวีฉันเว้ยเก็บของเลยเว้ยเล่นที่อื่นไป
พ่อหนูมาเล่นตรงนี้ก่อนพ่อจะมาอีกนะพ่อจะมาไล่หนูได้ไงเรา อ๋อ ได้เดี๋ยวพ่อจะมีเรื่องอะฮะ
มีเรื่องเหรอได้เว้ย
ยอมแล้ว
แกนะไปเล่นที่อื่นเลยเก็บของไว้หมดเลย
โอ้ยพ่อจะเล่นที่ไหนได้อะพ่อดูออกข้างนอกอะพ่อก็ด่าหนูอะพ่อหนูเล่นตรงนี้พ่อไม่ให้หนูเล่นอะ
เล่นตรงไหนก็ได้เว้ย นี่ไม่ใช่ที่นี่ ลมเสียเดี๋ยวแกนะเก็บของพวกนี้ให้หมดเลยนะถ้าฉันกลับมาอย่างลกแบบนี้ แกโดนฉันแน่
พ่อ เล่นในบ้านไม่ได้เล่นหน้าบ้านแล้วกัน เล่นตรงนี้ดีกว่า ไปเลย มัน
โอ้โหสะอาดเอี่ยมเลยลูกดอยนะจะทำดีมันก็ทำได้นี่ว่า แต่มันไปเล่นที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยช่างเถอะดูหนังดีกว่า
3 hours later.
เฮ้ยโอ้ยหนังจบแล้ว กินข้าวดีกว่าวะลูกดอ ลูกดอกินข้าวลูกดอ ไหนวะ ลูกดอ ลูกดอกินข้าวลูกดอ
ครับพ่อ กินข้าวดีกว่า อิ่มละไปเล่นต่อดีกว่า เล่นอะไรดีเนี่ย ของเล่นอะไรมันยุกยิกยุกยิกวะ พ่อช่วยด้วยพ่อพ่อช่วยด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยลูกดอ
พ่อช่วยด้วย
เฮ้ยลูกดอ เป็นไรอ่ะ
พ่ออะไรกัดหน้าหนูไม่รู้อ่ะพ่อ
เฮ้ยจุดแดงๆงูเหรอลูกมันอยู่ไหน
แถวนี้อ่ะพ่อ
อุ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่มันงูนี่นะ
รีบพาหนูไปหาหมอเลยพ่อ หนูหน้ามืดพ่อหนูไม่มีแรงเลยอ่ะ
เฮ้ยสงสัยไม่ทันการแล้วอ่ะ เฮ้ย เขาบอกว่านะ โดนงูกัดตรงไหนอ่ะ ให้ตัดตรงนั้น เฮ้ยเดี๋ยวพ่อช่วยปฐมพยาบาลลูกก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไว้ตัดคอลูกเอง